จำได้ไหม อดีตหนุ่มฮอตยุค 90 มาไกลมากวันนี้กลายเป็นคุณแม่ กาลเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยนเช่นเดียวกับนักแสดงพิธีกรและนักธุรกิจชื่อดังโก้ธีรศักดิ์ พันธุจริยาซึ่งหากย้อนกลับไปยุค 90 เขาหล่อและฮอตปรอดแตกหลังจากชนะประกวดพรีเซนเตอร์นายแบบในปี 2537 ก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว เริ่มจากงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณาตามด้วยผลงานเพลงและการแสดงให้บรรดาสาวๆหลงไหลหลงรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะอยู่ในวงการมานานช่วงแรกเราอยู่ในภาพลักษณ์มุมมองที่คนอยากให้เป็นซึ่งตอนนั้นยังเด็กช่วง 17-18 ปีเหมือนผ้าขาวใครให้ทำอะไรก็ทำแต่พอวันวานผ่านไปเราโตขึ้นก็รู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร และย้อนกลับไปในอดีต 30 ปีก่อนเจ้าตัวเผยว่าเคยเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องแรกและเรื่องเดียวคือ ลุมพินีเมื่อกาลเวลาผ่านไปล่าสุดโก้ธีรศักดิ์ได้หวนกลับมาเล่นหนังอีกครั้งในบทซอคิน นั่นเองจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกัน